ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนบ้านห้วยคุ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตสี่ ตั้งอยู่หมู่บ้านห้วยคุเลขที่ หนึ่งร้อยสาม หมู่ที่ แปด ตำบลปอ อำเภอเวียงแก่น จังหวัดเชียงราย การประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากร ทางการศึกษาสายงานบริหารสถานศึกษาครั้งที่สองข้าพเจ้านายสันติ จรณารีกุล ตำแหน่ง ผู้อำนวยการสถานศึกษาวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านห้วยคุ ข้อมูลทั่วไปจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น ยี่สิบห้า คนเปิดสอนระดับชั้นอนุบาล สอง จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีนักเรียนทั้งหมดจำนวน สี่ร้อยสี่ คน ตอนที่ หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพ และประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง หนึ่ง ด้านบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ โรงเรียนมีคำสั่งครูประจำชั้น และครูประจำวิชามีการประชุมประจำเดือน และประชุมหัวหน้าฝ่ายงาน เพื่อกำหนดมาตรฐานการเรียนรู้จัดทำแผนงานวิชาการโครงการและกิจอบรมงานวิชาการ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษามีข้อมูลสารสนเทศของนักเรียนอย่างครอบคลุม และมีการประเมินสรุปงานทุกภาคเรียน หนึ่งจุดสอง จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนมีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารหลักสูตร และฝ่ายงานบริหารงานวิชาการตามความต้องการของผู้เรียนชุมชนท้องถิ่น ศึกษานโยบายของหน่วยงานต้นสังกัด เพื่อนำมาจัดทำหลักสูตร สถานศึกษา และประกาศใช้หลักสูตร สถานศึกษา หนึ่งจุดสาม การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน โรงเรียนจัดซื้อหนังสือเรียนครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คณะครูออกแบบกระบวนการเรียนรู้และจัดกระบวนการเรียนรู้มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ โดยผ่านการวิเคราะห์หลักสูตรเนื้อหาสาระมาตรฐานการเรียนรู้และผลการเรียนรู้ที่คาดหวังมีการสอดแทรกส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษาโดยเน้นกิจกรรม Active Learning และมีการบันทึกหลังการสอน หนึ่งจุดสี่ การส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยี โรงเรียนนำ ไอ ซี ที มาใช้จัดการเรียนการสอนสอนครอบคลุมทุกชั้น เรียนมีอินเทอร์เน็ตสำหรับการเรียนรู้ภายในห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์และในห้องเรียนทุกห้อง หนึ่งจุดห้า การนิเทศกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู ในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา โรงเรียนมีการจัดทำแผนการนิเทศภายในโดยมีคู่มือการนิเทศ และสมุดบันทึกการนิเทศ มีการนิเทศ โดยคณะกรรมการครอบคลุมทุกห้องเรียนทุกคนมีส่วนร่วมในการประเมินความพึงพอใจ และนำข้อมูลมาสรุปเพื่อหารูปแบบการทำ พี แอล ซี และสรุปหาแนวทางที่เหมาะสม หนึ่งจุดหก การวิจัยในชั้นเรียนมีการส่งเสริมให้บุคลากร ในสถานศึกษามีความรู้ความเข้าใจและความตระหนักใน การทำวิจัยเพื่อพัฒนาการศึกษาโดยครูและบุคลากรทางการศึกษามีวิจัยในชั้นเรียนเพื่อพัฒนาผู้เรียนอย่างน้อยภาคเรียนละหนึ่งเรื่อง บริหารงานวิชาการ โรงเรียนมีแผนงานโครงการฝ่ายงานวิชาการที่สอดคล้องกับนโยบายของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีการวิเคราะห์สภาพปัจจุบันและสภาพความต้องการของโดยมีกิจกรรมส่งเสริมงานวิชาการที่ครอบคลุมในแต่ละมาตรฐานตัวชี้วัดของแต่ละสาระวิชา บริหารจัดการงบประมาณการเงินและสินทรัพย์ โรงเรียนมีคำสั่งผู้รับผิดชอบงานการเงินพัสดุมีแผนการใช้จ่ายงบประมาณ ที่ได้รับจัดสรรและมีการใช้จ่ายเงินงบประมาณเป็นไปตามแผนการใช้จ่ายเงินตามวัตถุประสงค์ของเงิน ที่ได้รับโดยจะจัดทำบัญชีการเงินงบประมาณเงินนอกงบประมาณและเงินอื่นๆ ถูกต้องเป็นปัจจุบันโปร่งใสสามารถตรวจสอบได้จัดทำทะเบียนบัญชีวัสดุครุภัณฑ์ถูกต้องเป็นปัจจุบัน บริหารและพัฒนาทรัพยากรบุคคล โรงเรียนจัดทำคู่มือการบริหารงานบุคคลและคำสั่งมอบหมายงานให้มีผู้รับผิดชอบงานครอบคลุมทั้งสี่ฝ่ายงานโดยมีการกำหนดมาตรฐานภาระงานครูมีการวิเคราะห์สังเคราะห์สภาพบริบทและความต้องการเพื่อจัดทำแผนอัตรากำลังแผนพัฒนาครูมีตารางการทำ พี แอล ซี พัฒนาตนเองในการเข้ารับการอบรมจากหน่วยงานต้นสังกัดและที่ตนเองสนใจบริหารทั่วไปงานอาคารสถานที่การบริหารจัดการอาคารสถานที่สภาพแวดล้อม และบรรยากาศ ให้เอื้อต่อการเรียนรู้โรงเรียนจัดสภาพอาคารให้มีมาตรฐานตามนโยบายโรงเรียนแห่งความสุขสะอาดปลอดภัยน่ายนโดยการพัฒนาปรับปรุงซ่อมแซมอาคารสถานที่แหล่งเรียนรู้ให้มีความสะอาดปลอดภัยร่มรื่นสวยงาม งานอนามัยโรงเรียนและโภชนาการโรงเรียนมีห้องพยาบาล ที่สะอาดปลอดภัยมียาเวชภัณฑ์ไว้บริการการปฐมพยาบาลเบื้องต้นมีผู้นำอนามัยนักเรียนที่ปฏิบัติหน้าที่คัดกรองนักเรียนก่อนมาเรียนทุกวัน การบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนมีแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียนประชุมชี้แจงคณะครูในการนำแผนงานโครงการสู่การปฏิบัติมีคำสั่งมอบหมายงานบุคลากรรับผิดชอบเช่นโครงการกิจกรรมลูกเสือเนตรนารีกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมกิจกรรม ไอ ซี ที การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โรงเรียนมีการจัดทำแผนงานโครงการและกิจกรรมในการป้องกันและการแก้ไขปัญหาด้านคุณธรรมด้านทักษะชีวิตด้านสุขภาพมีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนข้อมูลสารสนเทศนักเรียนเป็นรายบุคคลและมีระบบคัดกรองนักเรียนเป็นรายบุคคลโดยมีการประสานงานส่งต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการจัดหาทุนหรือความช่วยเหลืออื่นๆให้กับนักเรียน ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม สามจุดหนึ่ง การกำหนดนโยบายกลยุทธ์เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร โรงเรียนดำเนินการโดยนำนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการและของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเชียงรายเขตสี่มาเป็นกรอบในการกำหนดนโยบายของโรงเรียน สามจุดสอง การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา โรงเรียนนำหลักบริหารการเปลี่ยนแปลงมาใช้งานให้เหมาะสมต่อสถานการณ์นั้นๆซึ่งโรงเรียนได้จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีโดยมีแผนงานโครงการกิจกรรมดำเนินการมาใช้ในการบริหารงานโดยยึดหลักการมีส่วนร่วม ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สี่จุดหนึ่ง การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ มีการสร้างเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาหน่วยงานต่างๆ ในชุมชน คณะครูได้มีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนและโรงเรียนมีเครือข่าย ในการพัฒนานักเรียนระดับปฐมวัย สี่จุดสอง การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา การให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสาเพื่อสร้างเครือข่าย ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียนโดยการเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น และให้บริการสัญญาณอินเทอร์เน็ต จากกสทช ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ห้าจุดหนึ่ง การจัดทำแผนการพัฒนาตนเอง ไอ ดี Plan ซึ่งได้ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการพัฒนางานพัฒนาวิชาชีพตามหลักการครองตนครองคนครองงาน โดยเข้ารับการประชุมอบรมสัมมนาแล้ว นำความรู้ที่ได้รับมาส่งเสริม และพัฒนาบุคลากรของโรงเรียน ซึ่งข้าพเจ้าได้เข้าประชุมอบรมพัฒนาตนเองผ่านระบบซูมตามที่หน่วยงานต้นสังกัดได้แจ้งและประชุมอบรมตามความสนใจรวมทั้งส่งเสริมคณะครูได้เข้าร่วมประชุมอบรมการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบมากกว่า ยี่สิบ ชั่วโมง ห้าจุดสอง การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียนครูและสถานศึกษาโดยนำความรู้ทักษะและนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาโดยประชุมชี้แจงอธิบายและสนทนารวมกับคณะครู ตอนที่สองความสำเร็จของงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาเจ็ดวาระเร่งด่วน ควิกวิน ของกระทรวงศึกษาธิการโรงเรียนได้ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ความปลอดภัยของผู้เรียนและบุคลากรทางการศึกษา ก่อนเปิดภาคเรียนได้จัดเตรียมความพร้อมด้านอาคารสถานที่ให้มีความปลอดภัยสะอาด โดยได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆในชุมชน และฉีดพ่นควันกำจัดยุงและโรงเรียนได้จัดประชุมกับคณะกรรมการสถานศึกษาคณะครูและบุคลากรเพื่อสร้างความเข้าใจร่วมกันถึงสถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า สอง หลักสูตรฐานสมรรถนะ ได้ประชุมชี้แจงให้คณะครูเห็นความสำคัญของการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ที่สามารถส่งเสริมนักเรียนให้เกิดการเรียนรู้แบบคิดได้ทำเป็นเห็นคุณค่า สาม Big Data โรงเรียนเก็บข้อมูลการบริหารงานทั้งสี่ฝ่ายงานและสามารถส่งต่อข้อมูลให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องการได้รวดเร็วครอบคลุมนำไปใช้ประโยชน์ได้ ห้า พัฒนาทักษะทางอาชีพส่งเสริมทักษะอาชีพเบื้องต้นให้กับนักเรียนผ่านศูนย์เกษตรอินทรีย์ โดยนำนักเรียนเข้าร่วมอบรมการปลูกพืชผักสวนครัวภายในโรงเรียน หก การศึกษาตลอดชีวิตนักเรียนสามารถสืบค้นหาความรู้ได้ด้วยตนเองผ่านสื่อเทคโนโลยีในช่วงที่โรงเรียนปิดภาคเรียน เจ็ด การจัดการศึกษาสำหรับผู้ที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ โรงเรียนมีนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ โดยส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนร่วมกับเด็กปกติในชั้นเรียน ตอนที่สามผลงานที่เด่นและรางวัลที่ได้รับ ได้สนับสนุนและส่งเสริมคณะครูและนักเรียน ดังนี้ หนึ่ง เด็กชายธนากรนิธิกุลไพศาล ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม มีผลสอบความสามารถด้านคณิตศาสตร์ เอ็น ที หนึ่งร้อย คะแนนเต็มประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สอง เด็กหญิงพรพิมลแซ่เขาชั้น มัธยมศึกษาปีที่สาม ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจากผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายการทดสอบความรู้ตามโครงการขยายผลการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเพื่อเทิดทูนชาติศาสนา และพระมหากษัตริย์ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สาม นางสาวสุดาวรรณถุงสายแก้ว ได้รับรางวัลคุรุชน คนคุณธรรมประเภท ครูผู้สอน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้ หกสิบเจ็ด สี่ นางสาวสุภวดีคำประเสริฐได้รับรางวัลบุคคลดีเด่นด้านคุณธรรม ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นโยบายของเขตพื้นที่การศึกษาเชียงรายเขต สี่ หนึ่ง ด้านงานวิชาการโรงเรียนได้นำนโยบายสู่การปฏิบัติในโรงเรียนโดยการบริหารงานวิชาการ ซึ่งมีการกำหนดผลสัมฤทธิ์ของโรงเรียน สอง เขตสุจริตต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ สาม การป้องกันการแพร่ระบาดของโรคระบาดโควิด สิบเก้า มีการจัดตั้งศูนย์เฉพาะกิจ มีคณะครูตัวแทน ร่วมเป็นคณะกรรมการควบคุมดูแลป้องกันการแพร่ระบาดของโรคเน้นย้ำให้ทุกคนปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข สี่ ค่านิยมเขตพื้นที่ ซี อาร์ โฟร์ Happy Smart Area โรงเรียนได้ดำเนินการโดยนำโมเดลดังกล่าวมาใช้เพื่อนำไปสู่การปรับกำหนดวิสัยทัศน์ของโรงเรียนให้เป็นโรงเรียนแห่งความสุขสะอาดปลอดภัยน่าอยู่ภายใต้การทำงานร่วมกันเป็นทีม ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติมาประเมินผลการปฏิบัติงาน